มาเดี๋ยวจะพาไปดูเขาร่อนทองกัน ตอนนี้เป็น เวลาที่น้ำลดเราก็จะมองเห็นเกาะกลางตรงนี้ ตรงนี้เป็นเกาะกลาง ตรงเนี้ยตอนเวลานี้น้ำลดอยู่นะ เราก็จะเห็นคนร่อนทอง นะก็จะเดี๋ยวจะซูมกล้องไปใกล้ๆ เขา ชาวบ้านเขาก็จะมาร่อนทองกันนะ เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะไม่เห็นละ เย็นๆหน่อยเราก็จะไม่เห็นเพราะว่าน้ำจะขึ้น น้ำนี่ก็จะลดเราก็จะมองเห็นหินนะหิน มองเห็นทราย ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะกลาง เดี๋ยวสักประมาณเย็นๆเราก็จะมองไม่เห็นเกาะกลางละ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูใหม่ นู่นตรงนู้น นี่ตรงนี้ก็มีคน หน้าฝนก็จะสวยเขียวชอุ่ม ตรงกลางท่วมหมดแล้วนะคะ เหลือต้นไม้ต้นนี้ต้นเดียวแล้ว นอกนั้นท่วมหมดแล้ว